สวัสดีครับอยู่กับผมบอยเอ็กคาเวเตอร์นะครับ เดี๋ยวมา วันนี้พามาดูปรับ control รถเล็กนะครับ ปรับได้สี่ระดับนะครับ เดี๋ยวเราลองปรับดูนะว่ามีปรับ control อะไรอยู่นะฮะตอนนี้ใช้เป็น control อะไรอยู่เดี๋ยวดูก่อน ตอนนี้ใช้เป็นฮิตาชิอยู่นะฮะ ฮิตาชิอยู่นะครับ เดี๋ยวลองปรับดูนะ นี่นะครับ ตอนนี้ใช้ตัวสองอยู่ อันที่สองเนี่ยเป็นฮิตาชินะครับ เดี๋ยวเราลองปรับข้างบนดู ปึ๊บ โอเคว่าลองดู นี่เป็น Cat แล้วนะครับ โอ้ อันแรกนี่เป็น Cat อันแรกเป็น Cat นะครับ อันที่สองเป็นฮิตาชิ ลองใหม่ลองใหม่ลองใหม่ เมื่อกี้อันแรกเป็น อันแรกเป็น Cat อันที่สองเป็นฮิตาชิ อันที่สาม อันที่สาม อ่าโอเค ลองอันที่สามดูนะ โอเค ลองดู เฮ้ย เฮ้ย อันนี้มันสลับจาก บุงยกบุงกีฝั่งขวามาอยู่ฝั่งซ้ายนะฮะ นี่ นี่ โอ้ย แจ๋วอ่ะ นี่ โอ้ ดูฝั่งนี้ อันนี้ใครจะขับได้วะเนี่ย โอ้ ประเทศไหนขับวะเนี่ย ตายตาย นี่ หมุนอยู่ฝั่งขวา ก็ลองเปลี่ยนไหม โอเค โอเค ดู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  นี่ ยกฝั่งซ้าย ว้าว เดี๋ยวลองใหม่ เมื่อกี้เราลองอันที่สามนะครับ เดี๋ยวลองอันที่สี่นะฮะ อ่าลองอันที่สี่นะครับผม อันที่สามเป็นอันอันแรกเป็น Cat อันที่หนึ่งนะครับ อันที่สองเป็นฮิตาชิ อันที่สามสลับจาก ฝั่งขวาไปอยู่ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายไปอยู่ฝั่งขวา แล้วก็อันที่สี่นะครับ เดี๋ยวลองดู อ่ามันจะเป็นแบบไหนเนาะ อ๋อ อันที่สี่ อันที่สี่ก็เหมือนกันเนี่ย เหมือนอันที่สามเลย เฮ้ย เออ อันที่สี่เหมือนอันที่สามแหละ โอ้โหจะขับไงวะเนี่ย <laughs> อยากลองขับดูจัง <laughs> โอ้โหไม่ถูกเลยไปไม่ถูกเลย <laughs> สลับ ฮะ สลับฝั่งขวาไปฝั่งซ้าย <laughs> ขับงี้เหรอ <laughs> อ้าวเราปรับปรับกลับไปที่เดิมนะครับ ลูกพี่เมื่อกี้ลูกพี่เขาขับโหมดสอง โอเค เอากลับมาที่เดิมแล้วนะฮะ <laughs> โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แหมเป็นคลิปที่มีความรู้มากนะฮะ อืมสุดยอดสุดยอดเทคโนโลยีไม่ธรรมดานะครับไม่ต้องไปกลับสายกลับอะไรเลยนะฮะ ใช้ กดแค่ในจอนะรถใหญ่ก็เหมือนกันนะครับรถใหญ่ก็ปรับได้เดี๋ยวลองไปศึกษาปรับดูก่อนเพราะว่ามันต้องใส่รหัสไปด้วยนะครับถึงจะปรับได้นะครับ เออมันปรับไม่ได้เพราะว่าเขายังไม่ดึงข้อมูลออกมาข้างนอกนะครับมันอยู่ข้อมูลมันล็อกอยู่ภายในระบบอยู่นะครับเดี๋ยวรอให้ช่างเขา ทำข้อมูลออกมาข้างนอกก่อนเดี๋ยวเราเข้าไปปรับเล่นให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ